Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ 2026 Opel Vivaro-e รถตู้ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์จากยุโรปที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างแท้จริง โดยเริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกของ Vivaro-e รุ่นปี 2026 ที่ยังคงดีไซน์แข็งแรงบึกบึนตามแบบฉบับรถเพื่อการใช้งานแต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดสำหรับรถไฟฟ้า พร้อมโลโก้ Opel ดีไซน์ใหม่ไฟหน้า LED ถูกออกแบบให้ดูเฉียบและให้ความสว่างดีในเวลากลางคืน เส้นสายตัวถังดูเรียบแต่แฝงความแข็งแรง ตัวรถมีขนาดกำลังดีสำหรับการใช้งานในเมือง ไม่ใหญ่เทอะทะเกินไปแต่ยังคงพื้นที่บรรทุกที่กว้างขวาง ประตูสไลด์ด้านข้างช่วยให้ขึ้นลงและขนของได้สะดวกในพื้นที่จำกัด ด้านท้ายเปิดกว้างรองรับการขนส่งสินค้าเครื่องมือหรือสัมภาระจำนวนมากได้สบาย ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนแนวคิดของ Vivaro-e ที่เน้นความทนทานและประโยชน์ใช้สอยเป็นหลัก เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ 2026 Opel Vivaro-e ต้องบอกว่านี่คือรถไฟฟ้าที่เหมาะกับการทำงานจริง มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดมาแบบทันทีตั้งแต่ออกตัวทำให้การขับในเมืองคล่องตัวแม้จะบรรทุกของหนักก็ยังออกตัวได้มั่นใจ การเร่งแซงในช่วงความเร็วต่ำถึงกลางทำได้ดี ระบบส่งกำลังเงียบลดเสียงรบกวนทำให้การขับทั้งวันไม่เหนื่อยแบตเตอรี่รุ่นใหม่ในปี 2026 ถูกปรับปรุงให้มีความทนทานและประสิทธิภาพสูงขึ้น รองรับการใช้งานทั้งวันสำหรับธุรกิจขนส่ง ส่งของหรือบริการต่างๆ ระยะทางต่อการชาร์จ 1 ครั้งเพียงพอสำหรับการใช้งานใน 1 วันทำงาน ระบบชาร์จรองรับทั้ง AC สำหรับชาร์จที่ศูนย์หรือที่บ้าน และ DC Fast Charge สำหรับการเร่งชาร์จระหว่างวันช่วยลดเวลาหยุดรถและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกทำให้รถมีความมั่นคงไม่โคลงมาก แม้บรรทุกเต็มพวงมาลัยควบคุมง่ายเหมาะกับผู้ขับทุกระดับประสบการณ์ จุดขายที่โดดเด่นของ 2026 Opel Vivaro-e คือความอเนกประสงค์และความคุ้มค่าในการใช้งานระยะยาว ห้องโดยสารออกแบบให้เน้นความทนทาน ใช้งานง่ายแต่ยังคงความสะดวกสบาย ตำแหน่งนั่งขับสบายมองเห็นรอบคันชัดเจนเทคโนโลยีภายในมีระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานครบ ระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยช่วยลดความเสี่ยงในการทำงาน ทั้งระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพ และระบบช่วยผู้ขับในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่สำคัญคือการเป็นรถไฟฟ้าช่วยลดต้นทุนเชื้อเพลิงอย่างชัดเจน และค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่ารถดีเซล ทำให้เหมาะมากสำหรับธุรกิจที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ในด้านราคาของ 2026 Opel Vivaro-e ถูกวางตำแหน่งให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับตลาดรถเพื่อการพาณิชย์ไฟฟ้า แม้ราคาสูงกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปในตอนแรก แต่เมื่อคำนวณต้นทุนการใช้งานระยะยาว ทั้งค่าไฟค่าซ่อมบำรุงและความคุ้มค่าในการใช้งานต่อวัน ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับผู้ประกอบการและองค์กรต่างๆ สรุปแล้ว 2026 Opel Vivaro-e คือรถตู้ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์การทำงานจริงอย่างแท้จริง ไม่ได้เน้นความหรูหราแต่เน้นความทนทานความประหยัดและประสิทธิภาพในการใช้งานเหมาะสำหรับธุรกิจขนส่งบริษัทโลจิสติกส์หรือผู้ประกอบการที่ต้องการก้าวเข้าสู่ยุครถไฟฟ้าอย่างมั่นใจ หากคุณกำลังมองหารถ EV เพื่อการพาณิชย์ที่เชื่อถือได้จากยุโรป Opel Vivaro-e คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามในปี 2026 และถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ